ใหญ่โต นะครับใน องค์ที่จะสร้างนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับตัดเป็นสัดส่วนต่างๆ ทั้งสิ้นนะครับ เป็นสิบวงนะฮะเป็นสิบวงนะฮะวงหนึ่งก็อยู่ตกประมาณสองเมตร เพราะว่าจะมีส่วนที่เป็นเศียรเนี่ย แค่ยี่สิบเก้าเซนและส่วนที่เป็นขาอีกครึ่งเมตรเท่านั้นเองนอกนั้นจะเป็นสองเมตรตลอดนะครับ ก็จะได้ประมาณสิบแปดเมตร
สิบแปดวง
ได้แค่สิบวงนะฮะได้แค่สิบวงสิบแปดเมตรในสิบวง คือวงที่เป็นเศียรหัวเนี่ยมันจะ ใช้ความหนาแค่ยี่สิบเก้าเซน และที่เป็นขานะครับจะใช้แค่ครึ่งเมตรเท่านั้นเอง ฉะนั้น อีก แปดวงก็คือสิบหกเมตร รวมแล้วมันก็จะได้ ถ้ายืดไปแล้วมันก็ได้